สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาดูรีวิวแกะกล่องกันอีกครั้งนึงนะคะ เดี๋ยว May จะมาแกะกล่อง Q POSKET นะคะเรื่อง Kimetsu no Yaiba นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นไซส์ปกตินะคะ ก็คือประมาณ สิบสี่ เซนนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาแกะพี่เรนนะคะ คุณ Rengoku กันค่ะ มาดูด้านหน้ากล่องกันนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้ากล่องนะคะ Q POSKET นี้นะคะ มีของแท้จะมีโลโก้บันไดตรงนี้นะคะ แล้วก็มีบันเพรสโตตรงนี้นะคะ เป็นโลโก้นี้นะคะ แล้วก็ ด้านข้างกล่องนะคะ ก็ Q POSKET ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นไซส์ปกตินะคะ ก็จะทำสองสีนะคะ ก็คือเป็นสีสดปกตินะคะ แล้วก็เป็นสีซีเปีย นะคะ ใครชอบสีไหนก็ให้เช็คให้ดีก่อนซื้อนะคะ เพราะว่าบางทีก็ซื้อผิดกันนะคะ ก็สีปกติก็เป็นสี A นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี A ซึ่งวันนี้เราจะแกะสี A นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวมาแกะพร้อมกัน ข้างบนก็เป็นโลโก้นี้ แล้วก็ A นะคะ แกะออกมานะคะ สิ่งที่เจอก็คือ นี่ แล้วก็ท่านี้ ท่าถือดาบนี้ นี่นะคะ โอเค โอเคนะคะ หลังจากที่เราแกะออกมาแล้วนะคะ สิ่งที่จะได้ก็จะมี หัว ตัว เบสนะคะ แล้วก็ดาบของพี่เรนนะคะ ดาบพี่เรนนะคะ โอเค เรามาดูหัวกันค่ะ อันนี้เป็นหน้า นะคะ ตรงนี้เลอะนิดนึง ก็เดี๋ยวเช็ดออก อันนี้คือส่วนหัวนะคะ สีสวยดีนะ อือฮึ สีประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็กับ ตัว สีผ้าคลุมก็ พ่นมาสวยดีนะคะ มีการไล่ไล่สีเหลืองออกไป สีขาวแล้วก็ไปเหลืองเหลืองส้มๆนะคะ แล้วก็มาสีแดง ก็ใส่แบบนี้ ค่ะ แล้วก็เบสนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สัดส่วนดีกว่านะคะ ก็ความสูงของคุณเลนนะคะ ในงาน Q Posket ตัวนี้นะคะ ก็จะมีความสูงอยู่ที่ อ่า ประมาณ สิบห้าจุดห้า นะคะ สิบห้าจุดห้า ไม่เกิน สิบหก เซนนะคะ ความสูงอยู่ราวๆนี้นะคะ แล้วก็ด้านกว้างก็ ถ้าดูแค่ฐานน่ะ ก็แปดอะเนาะ แต่ว่าต้องดูเผื่อผ้าคลุมเนาะ ถ้าเผื่อผ้าคลุมด้วยก็ประมาณ สิบสอง เซนนะคะ ความกว้าง เนี่ยค่ะ ผ้าคลุมเขาประมาณนี้ สิบเอ็ด สิบสอง เซนค่ะ ก็เผื่อพื้นที่ให้ ให้น้องยืนด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ Q Posket คุณเลนนะคะ ก็ถือเป็นงานที่น่าสะสมอีกงานหนึ่งนะคะ ก็ค่อนข้างน่ารักน่ารักคิ้วๆนะคะ